คือคอมเมนต์เยอะมาก มันไม่ออกกลบใต้ตาดำแกมได้กลบสิวของแกมได้นะคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะคือรองพื้นที่หลุดออกมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้กลับมาเจอกับแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแกมจะมารีวิวรองพื้นควบคุมความมันราคา หกสิบห้า บาทจาก Shopee ค่ะ รองพื้นที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ คือตัว Music Flower Photogenic Overtime Base นะคะ รองพื้น หกสิบห้า บาทที่คุมมันนะคะทั้งหมดด้วยกัน สี่ เฉดสีนะคะ มี หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก แล้วก็ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ สีที่แกมเลือกมาเนี่ยจะเป็นสี หนึ่งศูนย์ห้า นะคะเขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ กันเหงื่อกันน้ำติดทนนานเนียนเด้งเนื้อครีมแห้งไวไม่เป็นคราบไม่หมองนะคะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าแกมแบบไม่ได้เห็นว่าเขามีอย.ติดตรงไหน แต่เขาจะมีตัว batch number ข้างล่างตูดตัวนี้นะคะ มี pass ไอ เอส โอ เป็นมาตรฐานสักอย่างหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของตัวผลิตภัณฑ์คือแบบแพคเกจจิ้งหรือว่าเป็นมาตรฐานของรองพื้นนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจคือมีแค่นี้จริงๆทุกคนซื้อมาเพราะแกมไปดูคอมเมนต์คือคอมเมนต์เยอะมากเป็นร้อยๆคนเลยนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดห้า ขายมามากกว่า สี่พัน ขวด มาลองรองพื้นตัวนี้กันนะคะ รองพื้นหน้าตาอย่างนี้นะคะหน้าตาโอเคนะ ไม่ได้ดูกระป๋องกระแป๋งเลยทุกคนนะ เมื่อเทียบกับราคานะคะ พอรับมือไหวนะ พอเปิดออกมานะคะ จะเป็นอย่างนี้ เป็นงานหัวปั๊มอย่างนี้นะคะ โอเค ทีนี้เนี่ย เราจะมาลองเขากันทุกคน เขย่าก่อน มันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออก ไม่ออกอะค่ะ วิเกิดอะไรขึ้น วิมันออกมาแล้ว กดนานมากกว่าจะออกนี่นะคะ ออกมาแล้ว หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ แกว่ามันน่าจะเข้มไปกว่าผิวแกแน่เลยอะแต่ว่านี่เป็นเนื้อครีมอย่างนี้เลยนะคะ มีความหนาพอสมควรเลยนะ แล้วก็ดมเนี่ย มันจะคล้ายกลิ่นลิปสติกเก่าๆที่เราเคยขโมยแม่ใช้ น่าจะเข้มไป แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ทุกคนดูนะ ดูผิวหน้าแกมก่อนนะคะ จะเป็นประมาณนี้ จะมีรอยสิวปะปลายทุกคนตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ หน้าผากด้วย ความแตกต่างนะคะ คือทาไปบนผิวแล้วเราไม่ได้ไปเกลี่ยอะไรมันอะสีมันจะเปลี่ยนนะคะ แต่พอเรามือไปถูอะมันก็จะกลับมาเป็นแบบ สีอ่อนเหมือนเดิม หน้าของน้องแกมนะคะ หลังจากทารองพื้นไปแล้วหนึ่งชั้นด้านซ้ายนะคะ ให้เพื่อนๆดู ตลกมากเพราะอะไรรู้ป่ะคือผิวดูเนียนมาก ทีนี้นะคะ เราจะมาลองทาอีกรอบนึงว่ามันจะเป็นคราบไหมนะ ที่ด้านขวานะคะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยแกมจะลองใช้ฟองน้ำดูบ้าง เพราะว่าใช้มือลงไปมีความรู้สึกว่ามันเกลี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นใบหน้าของแกมนะคะ หลังจากลงรองพื้นไปแล้วสองข้างนะคะหนึ่งชั้นครึ่ง โดยด้านซ้ายเนี่ยใช้นิ้วมือนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยใช้ฟองน้ำค่ะเนื้อของเขานะคะจะมีความเป็นเนื้อครีมทาลงไปบนผิวแล้วจะเหมือนดูแห้ง แต่ว่าก็ยังมีเงาบนใบหน้าอยู่เล็กน้อยนะคะ ความปกปิดบอกเลยว่าปกปิดมาก ไม่ควรทาเกินหนึ่งชั้นครึ่ง เพราะว่าจะทำให้รองพื้นดูหนามากๆ ดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ได้ดีมากเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ สามารถกลบใต้ตาดำแกมได้ กลบสิวของแกมได้นะคะ บอกเลยว่ามีความเกลี่ยยากนิดนึงนะคะ ด้านซ้ายที่ยังลงด้วยมือเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะต้องออกแรงนิดนึงนะคะ พอใช้ฟองน้ำก็เกลี่ยง่ายขึ้น แต่ว่าเมื่อเทียบกับรองพื้นอื่นๆที่เคยใช้มาก็ยังมีความเกลี่ยยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่มีการจับกับรอยแห้งๆสักนิดนึงเลยนะคะ อันนี้คือแกมไม่ได้บำรุงผิวก่อนที่จะมาทารองพื้นด้วยนะ แล้วก็ใบหน้านะคะ ดูมีความโกลว์ดูมีสุขภาพดี แล้วก็ผิวดูดีอยู่เลยทุกคนดูดี แต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือลุคที่ได้นะคะ แกมจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ได้ทำการเซตรองพื้นนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นของเดิมไทยแลนด์ไปนะคะ ตอนนี้ยำลงผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ อย่างเช่นที่ปัดแก้มที่ปัดแก้มเนื้อครีม หรือว่าแม้แต่ลงตัวแป้งฝุ่นเองเนี่ยไม่มีอาการตกร่อง แล้วก็ไม่มีอาการหนืด ไม่มีอาการเป็นปื้นๆเลยนะคะ สีรองพื้น หนึ่งศูนย์ห้า ที่ยำได้มาเนี่ยสีมันก็โอเคนะคะ ไม่ได้ดูแย่มาก แต่แกมีความรู้สึกว่าพอมาลงใต้ตาด้วย มันทำให้หน้าแกมดูหมองๆไงไม่รู้นะคะ แกมก็เลยลงคอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่า ผิวแกมไปประมาณหนึ่งเฉดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีผิวอยู่ที่ประมาณ แม็ก เอ็น ซี ยี่สิบห้า ถึง แม็ก เอ็น ซี สามสิบ นะคะแกมแนะนำว่าให้ซื้อรองพื้นที่สว่างกว่าสี หนึ่งศูนย์ห้า ประมาณหนึ่งเฉดนะคะ นี่นะคะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งตีซะว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งละกันนะคะ แกมก็จะไปใช้ชีวิตของแกมแล้วเดี๋ยวแกมกลับมาอัปเดตระหว่างวันเรื่อยๆว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณเกือบๆจะห้าโมงได้นะคะ ตีซะว่าสี่โมงครึ่งนะคะ เราอยู่กับหน้านี้มาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ โดยรวมตอนนี้เนี่ยผิวหน้ายังดูโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าซูมเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรงข้างแก้มเนี่ยมันจะมีงานที่แบบเริ่มมีความมันผลิตออกมาเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงคางด้วยนะคะแกมจะขอซับนิดนึงเพราะแกมว่ามันน่าจะมันไปมากกว่านี้อีกเพราะตรงนี้มันเริ่มแบบมันมากๆแล้วนะคะ นะคะแกมออกไปข้างนอกมาซูมให้เพื่อนดูใส่แมสนะคะ รองพื้นจะหลุดไปข้างๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะอันนี้นะคะก็เป็นเวลาตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งแกมจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวแกมจะกลับมาอัปเดตกันมากันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาสามทุ่มจะครึ่งแล้วอยู่กับหน้านี้มาเป็นเวลาสิบชั่วโมงนะคะแกมให้เพื่อนๆเช็คหน้าแกมอีกรอบหนึ่งนะคะ ใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าตรงช่วงหน้าผากตรงนี้มีความมันนะคะตรงข้างแก้มตรงนี้ก็มีความมันเหมือนกันนะจะมีรองพื้นที่หลุดๆไปบ้างเพราะว่าใส่หน้ากากนะ ซับหน้าออกดูด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะคือรองพื้นที่หลุดออกมานะคะมาสรุปเกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้ค่ะความปกปิดของเขานะคะจะอยู่ที่ medium to full coverage นะคะให้ความปกปิดได้ดีมากสามารถกลบรอยดำรอยแดงรอยใต้ตาของเราได้ค่ะเกลี่ยยากนิดนึงเมื่อเทียบกับรองพื้นตัวอื่นๆหรือว่ารองพื้นเนื้อแมทที่แกมีอะไรเงี้ยมันต้องมีความแบบค่อยๆถูใช้เวลานิดนึงนะแต่ว่าสามารถลงรองพื้นได้โดยที่เขาไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่จับกับรอยแห้งบนใบหน้าติดทนประมาณนึงเลยคือเราก็สังเกตเห็นได้ว่าที่ปัดแก้มของเราอ่ะมันจางไปมากกว่าก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็รองพื้นที่อยู่บนใบหน้าเราอ่ะเราก็รู้สึกได้ว่าเออมันก็หลุดๆไปพอสมควรนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่ยังมีรองพื้นเหลืออยู่ด้วยเยี่ยมอ่ะมันก็จะยังเหลือพวกรองพื้นอยู่บนใบหน้าเราซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะคะควบคุมความมันมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการรองพื้นที่ควบคุมความมันได้นานขนาดไหนถ้าควบคุมความมัน หนึ่งถึงสี่ ชั่วโมงที่อยู่ในอากาศร้อนๆเนี่ยสามารถทำได้นะคะแต่ว่าถ้ามากกว่า ห้า ชั่วโมงอัพไม่รอดนะคะพื้นตัวนี้นะคะแกมแนะนำให้กับคนที่มีผิวแห้งแล้วก็ผิวผสมนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเกลี่ยยากนิดนึงแต่ว่าเขากลืนไปกับผิวเลยให้งานผิวที่ดูเป็นงานซาตินผิวดูสุขภาพดีนะคะความชอบของแกมเกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้เนี่ยคือราคาแค่หกสิบห้าบาททาไปแล้วไม่จับกับรอยแห้งๆไม่เป็นคราบนะคะไม่ตกร่องหน้าดูเนียนทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอดูสวยมากกว่าราคาหกสิบห้าบาทแกมจะเลือกใช้ตัวนี้เวลาแกมมีงานสำคัญอะอย่างเช่นงานแต่งเพื่อน สามถึงสี่ ชั่วโมงวิดีโออย่างเงี้ยต้องการผิวดูดีๆหน่อยอะรองพื้นตัวเนี้ย ได้เลยให้งานอย่างนั้นได้เลยจริงๆคนทั้งสามผิวจริงๆเราสามารถใช้รองพื้นตัวนี้ได้แต่ก็อย่างที่แกบอกไปคนที่มีผิวหน้ามันอยากให้รองพื้นตัวนี้คุมมันมากกว่าห้าชั่วโมงเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวช่วยอื่นๆนะคะมีงานสำคัญแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนรองพื้นอยากได้รองพื้นที่ดูผิวสวยๆดูปกปิดดูเนียนๆสักตัวหนึ่งนะคะลองลองไปอันนี้ดูก็ซื้อมาแล้วเกินความคาดหวังคือถ้าใครมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสนใจอยากลองไปเล่นดูสามารถเข้า Shopee ได้เลยเดี๋ยวยังไงแกมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้แกมรีวิวรองพื้นตัวไหนอีกสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยค่ะส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บาย